ไม่ว่าทุกครั้งเวลาที่เธอไม่อยู่ไกลๆทำไมเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนได้ฆ่าตัวเองทุกทีเลย จริงๆยังไงก็ไม่รู้ ดูแล้วไม่ชอบเลย เชิ้ตสีขาวที่เธอใส่มาวันนี้นี่เพราะอะไร แสบตามากจริงๆหรือไม่ อยากจะวิ่งหนีมันไปให้ไกล อยากเกิดขึ้นมายังไง รักเกิดขึ้นมาเมื่อไร ใครส่งสัญญาณที่เปลี่ยนแปลงภายในใจไงล่ะ โดยไม่รู้ตัว เมื่อความรักปรากฏอยู่ข้างหน้านี่ไง จะมัวยืนรอทำไมทำไมไม่ทำอะไรบ้างเลยรอไปกันดังๆอยากบอกเธอให้รู้ ที่รู้กันทางรถไฟร้องสุดเสียงที่มีคำที่ฉันอยากพูดเสมอคือความรู้สึกในใจ แม้ว่าเสียงรถไฟดังแค่ไหน ฉันเชื่อว่าเธอคงได้ยินคำที่พูดไป ความรู้สึกข้างในที่ให้เธอ Doushitemo Kimi ga Suki da ถ้าฉันนั้นไม่เคยได้เจอได้พบกับเธอจะเป็นยังไงตอนนี้จะเดินกับใครและอยู่ที่ไหนกัน ก็คิดนะเธองั้นชีวิตคงมีอิสระที่ได้เป็นตัวเองในแบบนี้และไม่ต้องแค่เรื่องอะไร แค่นี้เท่านั้นเองอยากเป็นคนธรรมดาทั่วไป อยากจะพูดอะไรพูดไป ใส่เสื้อยืดง่ายๆได้ไหม แล้วในตอนนั้นที่ฉันกำลังข้ามทางรถไฟ ก็มีไม้กันหล่นลงมากันขวางต้องทำยังไงที่จะไปจะเข้าไปใกล้เธอกว่านี้ไม่มีทาง ทันทีเธอคือแค่นั้นถึงแม้ว่าเธอจะไม่รักไม่รู้อะไรก็ตามก็ไม่เป็นไรเลยเสียงของฉันจะลองลอยไปกับสายลมให้เธอรู้ แม้ว่ารถไฟบางเท่าไว้เป็นเหมือนห้ามมันสีครามแต่ว่าฉันก็ยังหวังที่จะส่งถ้อยคำนี้ให้เธอ いつだって君が好きだ